สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่นี่เป็นดอกแพรเซี่ยงไฮ้ที่เราตัดสำหรับเตรียมส่งลูกค้าวันนี้ค่ะ วันนี้วันเสาร์แล้วนะคะ เสาร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ แพรเซี่ยงไฮ้สีสวยๆทั้งนั้นเลย กระจาดนี้นะคะ สี่สิบห้า สีค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิ่ง ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าส่งนะคะ นี่ กิ่งดอกไม้ที่เราส่งไปให้นี่เมื่อรับแล้วนะคะ สามารถนำไปปลูกต่อได้เลย หนึ่งกิ่งพี่ก็เอาไปเด็ดเป็น สองถึงสาม ท่อนนะคะ แล้วก็ปักห่างๆกันค่ะ นี่กิ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเอาไปเด็ดค่ะ เด็ดครึ่งก็ได้หรือเด็ดเป็น สองสาม ท่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เอาไปปักห่างๆค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะแตกยอดมาใหม่นะคะ ก็จะได้ จะได้ดอกไม้เนี่ยกระจาดนี้นะ ปลูกแล้วได้เป็นแปลงเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สี่สิบห้า สีจัดไป ติดตามดอก ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ทักกันเข้ามานะคะ ที่ ไลน์ แอท วาย ยู เอ็น จี ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ วันนี้ยุงลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย